โอ้ครูไม่ใหญ่นึกย้อนหลังเนาะ เรื่องนี้บวชแล้วเราไม่ต้องสร้างอะไรก็ดีเนาะ โดยอัธยาศัยจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่โอ้ คนก็มานั่งธรรมะกันเยอะนะก็อยากจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิต อยากมีความสุขอะไรต่างๆเนาะ นี่เรื่องมันจำเป็นอย่างนี้แหละ สร้างตลาดก็ไม่พอไม่พออย่างเงี้ย ก็เลยไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ตอนนี้พอแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยเนาะ เท่าแล้วพระราชาที่ออกบทให้ได้ นึกถึงวันวานที่ผ่านมา คุณยายจะชอบช่วงที่เจอคุณยายนะ ใหม่ๆแล้วก็ปลอดกังวล ไม่คิดอะไรเลย แล้วก็ได้นั่งหลับตา ทำสมาธิกับยาย ตามลำพัง โอ้ดีจังเลยช่วงนั้น มีความสุขมากๆเลย นี่ โอ้ ช่วงนี้เนาะ นี่ขนาดสร้างเพื่อเขานะ แล้วเพื่อใครๆเนี่ย จะได้เอาไว้สำหรับปฏิบัติธรรม ฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ ถ้าเทียบถึงความสุขและสู้ตอนไม่มีอะไรดีที่สุดเลย ตอนเจอยายใหม่ๆเนี่ย ไม่ต้องสร้างอะไรรู้สึกดีดี แต่ว่าวันวานก็ผ่านไปแล้ว นี่เนาะ โอ้เสียดายจังเนาะ เอาไงดีเนี่ย <laughs> นี่ ตอนนี้นะ อยาก let it be แล้ว <laughs> ปล่อยวางทางใจ
แต่ไม่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่
วันนี้นักเรียนทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรผู้ให้แสงสว่าง แก่มวลมนุษยชาติทุกรูปแบบหรือเปล่าจ๊ะ
ทำครับ
ทางธรรมทุกวันเนาะ โรงเรียนอนุบาลเนี่ยเปิดมาตอนนั้นก็ทำสนุกสนุกเนาะ จะเรียนรู้เรื่องลอบกำมากัน แค่สนุกสนุกนิดๆหน่อยๆทำไมไงเป็นอย่างนี้ไปได้นะ <laughs> แล้วมันเกิดประโยชน์บ้างไหมจ๊ะ คือจริงๆแล้วต้องการแค่ให้พอเป็นแนวทางสร้างแรงบันดาลใจ ให้ไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเขาก็ทำกันนะ ถึงต้องมาทำเนี่ย มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จแล้วก็กลายมาเป็นวิบากกรรม ที่ติดตามตัวลูกนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา เนี่ย พญามารเอากิเลสมาบังคับ ให้สร้างกรรม เนี่ย แบบที่ไม่ได้ขออนุญาต พ่อคุณแม่นี่เนาะ แล้วก็เซตวิบากกรรมขึ้นมา ปรับคดี นี่ คือว่าเองเออเองชงเองกินเองหมด นี่ คือพญามารทำทั้งสิ้นเลย นี่ทำไมถึงต้องปราบมารห้าฝูงนี่นะ นี่จ้ะ มันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จแล้วกลายมาเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวลูกนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อวิบากกรรมกรรมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล มันก็หาช่องเหมือนกันนะ พอได้ช่องปั๊บจึ๊ก จึงเป็นเหตุทำให้ตัวลูกต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง นี่ขนาด บวชได้2 ชั้นเนาะ สอนธรรมะด้วย พญามารยังได้ช่องเลยมั้ย ส่งผลตอนมาเกิดใหม่ เพราะนั้นเนี่ยไม่ตายดีที่สุด จริงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยกันสนุกสนุกนะ อย่าถือสากูไม่ใหญ่นะ ไอ้นี่แค่คุยสนุกนะ นี่ คือพอเกิดใหม่เนี่ยเห็นไหม เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ต้องไปเรียนรู้ใหม่ และการเกิดก็ไม่ใช่ว่า เห็นไหมเห็นไหม มันอยู่ในสายตาของพญามารตลอด มันเซตโปรแกรมไว้เนี่ย ปรับคดีเนี่ย หาช่องส่งผลให้ จึ๊ก เอาไว้วาดมาส่งผลเนี่ย แล้วก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ใหม่ แล้วกว่าจะเกิดมาเจอผู้รู้ในแต่ละชาติเนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายนะ ผู้รู้ที่มีอยู่ในเฉพาะพระพุทธศาสนาเนี่ย นอกนั้นก็ถ้านอกพุทธศาสนาเป็นผู้ไม่ค่อยรู้ นี่ มั่วเด้อ จริงๆนะ นี่ไม่ได้ไปว่าใครนะ มันจริงอ่ะ เห็นไหมกว่าจะมาเจอพระพุทธศาสนาก็ไม่ใช่ง่าย เจอแล้วกว่าจะมีกุศลศรัทธา ให้โอกาสตัวเอง มาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ มันก็ไม่ใช่ง่าย เห็นไหมจ๊ะ มันจะถูกดึงไปติดกะโหลกติดกะลาติดอะไรสารพัดเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย พอหลุดจากกะโหลกกะลา กว่าจะหามะพร้าวเจอนี่นะ <laughs> <laughs> มันก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่อีก นี่ ตั้งผ่านด่านนิวรณ์ห้าให้ได้อีก กว่าจะ let it be หรือปล่อยวางได้ ฮะ เห็นไหมจ๊ะ พอมาถึงจุดที่หยุดนิ่งมันก็ต้องมาเริ่มใหม่อีก เนี่ยแล้วชาตินั้นจะได้หยุดได้ดีเหมือนชาติโน้นหรือเปล่า ก็ เห็นไหมจ๊ะ จะมีอะไรมา เหน็บนิดๆหน่อยๆ <laughs> มันอย่างนี้นะ เนี่ย เพราะนั้นถ้าสมมติที่ต่างนะ ถ้าสมมตินักเรียนทุกคนไม่ตายอย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีใครคบครูผู้ใหญ่ ถ้าเราสามารถยืดอายุไปได้ ไอ้นี่คุยสนุกนะ เดี๋ยวก็เอาไปตีรันฟันแทงอีก <laughs> เพราะก็ไม่ค่อยมีใครได้คุยกันสนุกสนุกงี้หรอกนะ เราไปหาดูเถอะ เนี่ย เห็นไหมถ้าเราอายุยืนยาวเนี่ยนะ แล้วเรา กลับเนื้อกลับตัวได้ มาศึกษาเรียนรู้คำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราปล่อยวางได้ หยุดนิ่งได้ แล้วก็สาวไปเลยเนอะ ไปหาเหตุ สาวไปดู เรากรรมมานะ ดูวิบากกรรมเอ๊ะ มีอะไรบ้าง ที่เซตโปรแกรมคอยจังหวะที่จะส่งผลนี่นะ นี่ไง สาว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 ไป โอ้ เพราะถ้าเป็นกายละเอียดแล้วมันไม่แรงเหมือนมีกายหยาบ เนี่ย พญามารท่านกลัวกลัวเนี่ย มนุษย์ทุกคนในโลกที่มีกายหยาบจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังไม่ค่อยให้รวมกันนะ เขา divide and rule แบ่งแยกแล้วปกครอง เห็นไหมจ๊ะ มนุษย์จะมีตั้งหลากหลายเห็นไหม ทั้งเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี แตกต่างกันหมดเลย เพื่อจะได้สื่อสารกันไปได้ คือผู้ที่มีความรู้ก็จะถ่ายทอดผู้ไม่มีความรู้ก็ยาก ไปมาก็ลำบากมีภูเขากั้นทะเลกั้น เห็นไหม หนทางก็ไกลไกล เนี่ย ไม่ได้อีก เรียกว่าไม่ให้ติดต่อกันเลยแม้อยู่ในประเทศเดียวกันนี่ก็ให้มีหลากหลายภาษา นี่เหนืออย่างใต้อย่าง เออ มันนี่อีสานอย่างนะ ที่เนี่ยมันก็หลากหลายหมด หรือแม้ ภาษาถิ่นเดียวกัน คุยกันยังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง <laughs> เหมือนคุยกันคนละภาษา ขณะคุยภาษาเดียวกัน อ๋อเนี่ยนะ ยังไม่พอจะ อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ บางทีคุยกันยังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง จนกระทั่งมีคำลำพึงว่าพูดไม่รู้ภาษาไง เอาว่าไม่มีใครมาขัดใจเรา อยู่ตามลำพัง คุยกับตัวเองยังไม่ค่อยรู้ภาษาเลย ยังไม่รู้เราจะเอาอะไรยังไง เห็นไหม เนี่ยก็จะแรกว่าโอ้ นี่นะ แต่เราจะเข้าวัดเข้าวาอะไรต่างๆแต่แล้วอยู่ๆก็ไม่เข้า เนี่ยใส่ว่าบ่ทิมวัด
ใส่ว่าสิบ่ทิมวัด ว่าโห ใส่ว่าสิบ่ทิม วัด
<laughs> นี่นะ <laughs> แม้เราจะคุยกับตัวเราเองรู้เรื่อง คือตัดเรื่องคุยไม่รู้เรื่องไปแล้วนะ ยังเอาความแก่มาให้อีก ชอบไม่แก่ <laughs> นี่นะ ความเจ็บ ความตายเนี่ย คือให้สังขารเนี่ยเสื่อมลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แค่นี้ยังไม่พอนะ ให้ประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดมันก็ไม่ได้สิ่งนั้นอีก คือให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจตลอด แล้วงี้มันจะไปอย่างนั้นได้ยังไง จะไปหยุดไปนิ่งได้ยังไงเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยพยามารอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าหากสมมติเรายืดไปได้นะ เราสามารถเคลียร์พวกนี้เลย ดีไหม?